รายการธรรมะยุคดิจิตอลจัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กรุ่น Gen X Y Z และ Alpha ได้มีความเข้าใจในธรรมะสองภาค ในลักษณะธรรมะเชิงประยุกต์นั่นเองนะคะ การฝึกจิต หรือการบริหารจิตค่ะ ต้องใช้ระยะเวลา อย่าไปรีบเร่งหรือว่าใจร้อนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจิตเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ เปรียบเสมือนเวลาเราทานข้าว เรายังต้องค่อยๆทานทีละคำเลยใช่ไหมคะ ถึงจะอิ่ม เราจะยกทั้งจานขึ้นมาทานครั้งเดียวเลยเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ ถ้ากรณีที่จิตเราไม่ได้ทำการฝึกจิตเลยเนี่ย มันจะมีแต่ความทุกข์ค่ะ เพราะเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ ทำอะไรก็ใช้แต่อารมณ์ ปล่อยให้อารมณ์ส่งออกผลเสียให้จิตเราค่ะ แล้วจิตจะไปรับสิ่งดีๆจากตรงไหนนะคะ เพราะจิตนี่แหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นหรือคุณมีความสุขค่ะ แล้วถ้าต้องการให้จิตของเราดี ก็ต้องพัฒนาจิตสิคะ ฝึกจิตให้พอดีแล้วจะนำความสุขมาให้ค่ะ ทีนี้มันไม่มีกฎหมายมาบังคับสิคะว่า เราจะต้องฝึกจิตนะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะต้องโดนจับขังคุกขังตารางค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่มันมีปัญหาในเรื่องของกฎแห่งกรรมมาบังคับนี่สิคะ เปรียบเสมือนเป็นการจำคุกไกลๆไปเลยเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ว่าเราเนี่ยจะต้องทำความรู้ความเข้าใจปฏิบัติในเรื่องของจิต หรือกฎแห่งกรรม หรือวิบากกรรมไปในทิศทางที่ถูกที่ควรค่ะ มิฉะนั้นความทุกข์มาเยือนทั้งชีวิตแน่นอนค่ะอ้าว อย่ามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไม่สำคัญนะคะ ทุกท่าน เพราะมันสำคัญนี่แหละค่ะ เจนจิถึงมีความปรารถนานำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังแบบไม่คิดสตางค์กันเลยนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ ขอให้ได้ ชมได้ฟังด้วยความเป็นมีความคิดที่เชิงบวกนะคะ เจนจิเนี่ยจะมีความยินดีปรีดาด้วยซ้ำค่ะ แล้วถ้าใคร ทำความเข้าใจนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้มัน มีความคิดในลักษณะที่เป็นบวกในการรับรู้เรียนรู้ แล้ว มองให้เป็นเรื่องของสัจธรรมของชีวิตนะคะ รับรองค่ะ คนคนนั้นมีชีวิตที่เป็นสุขแน่นอนค่ะ ทุกข์ไม่มาเยือนเลย เพราะเราทำความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตนั่นเองค่ะ ฝากรายการธรรมะยุคดิจิตอลไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปดำเนินชีวิตค่ะ แล้วเราจะมีชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียง ไม่โลภโมโทสัน จะใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆนานาค่ะ วันนี้พามาชื่นชมบรรยากาศ ที่วัดพระรามเก้านะคะ เป็นสถานที่สวยงามอีกที่หนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องธรรมะยุคดิจิตอลด้วยค่ะ ฝากYouTube Facebook TikTok ช่องเจนจิเจนจิไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหน้าเจอกันค่ะ